ทีนี้เราต้องลง detail ไปในเป้าหมายด้วยนะ คือเข้าใจไหมว่าการที่เราคิดถึงเป้าหมายให้เราคิดคิดคิดไว้ตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้อง render มันออกมา เขียนมันออกมา คือ step ที่จะไปถึงเป้าหมาย ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ล่ะ เออ เนี่ยเราต้องแตกย่อยเป้าหมายมา ถ้าคุณไม่เคยแตกย่อยเป้าหมาย คุณจะไม่รู้ว่าเป้าหมายย่อยของคุณคืออะไร อยากได้แสนบาทต่อเดือนนะฮะ สามพันเหรียญเนาะ ควรมีทุนเท่าไหร่อ่ะ คุณก็แตกออกมานะครับ ทุนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าผมเอาเป็นขั้นต่ำที่แบบปลอดภัยนะ ผมเน้นปลอดภัยนะ แบบความเสี่ยงอยู่ในระดับปานกลางนะ ไม่สูงมาก ถ้าสูงมากคุณอาจจะทำกำไรได้เยอะกว่านี้ คุณอาจจะใช้ทุนน้อยกว่านี้ แต่ผมเลสเซว่า เฮ้ย นี่คือขั้นต่ำที่ทำได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนให้ได้ สามพัน เหรียญ หมายความว่าทุนต้อง สามหมื่น เหรียญ ห้อง วี ไอ พี เรา ที พี สอง ซิกก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ได้ละ สามพัน เหรียญ <laughs> เออ ทุน สามหมื่น เหรียญนะครับ ประเด็นคือเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าสมมุติตอนนี้เรามีทุนแค่ หนึ่งพัน เหรียญ ก็ทำอะไรครับ ก็ปั้นพอร์ตใช่ไหมล่ะ ทีนี้ปั้นพอร์ตเนี่ย เราก็ต้องดูว่าจะปั้นแบบไหน เออ ปั้นเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปั้นเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ list มาว่า เออ ปั้นเท่านี้ เท่านี้ โตเท่านี้ คือต้องแยกนะ ถ้าเกิดคุณเทรดเพื่อกินเพื่อใช้ คุณไม่มีทางรวย มัน มันไม่เหมือนกันนะครับ เทรดเพื่อกินเพื่อใช้จะไม่รวย ไม่รวยคือยังไง ก็สมมติคุณมีทุนพันเหรียญนะ แล้วคุณเทรดเพื่อกินเพื่อใช้อ่ะ คุณเทรดได้ห้าร้อย พอร์ตเป็นพันห้าอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ถอนห้าร้อย พอร์ตเหลือพันหนึ่งเท่าเดิม คุณก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดชีวิต get ไหม ถ้าเทรดเพื่อกินเพื่อใช้อ่ะ คุณก็จะมีเงินไว้กินไว้ใช้ครับ แต่คุณจะไม่มีวันรวย แต่ถ้าเกิดเทรดอยากให้รวยเนี่ย ต้องยอมรับว่ามันต้องปั้นพอร์ตให้มันโตนะครับ พันเหรียญไปหมื่นเหรียญ หมื่นเหรียญไปสองหมื่น ไปสามหมื่น ไปหนึ่งแสนเหรียญ หนึ่งแสนเหรียญก็ปั้นต่อไปสองแสนเหรียญ ห้าแสนเหรียญ หกแสนเหรียญ หนึ่งล้านเหรียญนะครับ มันต้องปั้นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ มันถึงจะรวย คือการเทรดมันคือการลงทุนนะครับ ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าการเทรดคือมาเล่นเพื่อเอา cash flow นะครับ ถ้าจะเอา cash flow หรือกระแสเงินสดเนี่ย เราต้องไปทำธุรกิจนะครับ ไปทำงาน ผมมองว่ามันคือการเทรดเพื่อลงทุนให้เงินมันงอกเงยนะครับ พอเงินงอกเงยเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยคุณจะเอา cash flow ทีหลังจะง่ายกว่า